สาวน้อยคนนี้เธอมีความฝันเล็กๆ และคำพูดที่อยากจะมามอบให้คุณแม่ของเธอบนเวทีแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรินนาธนาสุข ชื่อเล่นชื่อน้องนานา อายุ สิบเอ็ด ปี ค่ะ ที่วันนี้หนูมาร้องเพลงไมค์ทองคำนะคะ ก็เพราะว่า ตอนนี้ในครอบครัวมีรายจ่ายเยอะขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณแม่ป่วยเป็นปวดหัวบ่อยค่ะ ก็เลยต้องออกมาจากที่ทำงาน ตอนนี้คุณพ่อก็ทำงานอยู่คนเดียว แล้วค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็เยอะมากค่ะ แล้วคุณพ่อก็หาเงินไม่ทัน หนูก็เลยมาประกวดรายการนี้เพื่อมาหาโอกาสสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและตัวเองค่ะ ค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะ ประมาณปีที่แล้วค่ะ หนูก็ได้มาประกวดรายการนี้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ผ่านเข้ารอบค่ะ หนูก็รู้สึกว่าเสียใจก็เลยกลับไปพัฒนาตนเองค่ะ ฝึกซ้อมบ่อยๆค่ะ แล้วก็เลยมาออดิชั่นใหม่ก็เลยได้เข้ารอบ ตอนนี้หนูก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ตัวเองมาถึงรอบนี้ได้ค่ะ ค่ะ คุณแม่ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็มารายการไมค์ทองคำแล้ว หนูก็จะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายให้ได้นะคะ เพื่อที่จะเอารางวัลเอาเงินนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ก็ขอกำลังใจจากคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้หนูได้ผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายค่ะ
น้องนานา วันนี้มีใครมาเชียร์บ้าง
มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้าค่ะ
มาครบทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วจะร้องเพลงอะไรครับ
เพลงสาวเพชรบุรีค่ะ
สาวเพชรบุรี เป็นสาวระยอง แต่จะร้องสาวเพชรบุรี
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวันฝากรำพันถึงเพชรบุรี คบกัน ปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้า เย็น มี หนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง สองร้อยเส้น ก็ไม่เห็น วางเรียงเคียงชม
ถ้าครูให้น้องนานา คอมเมนต์ตัวเอง กับการร้องวันนี้ ประมาณไหนครับ
ประมาณ เก้าสิบ เต็มร้อยค่ะ
อะไรที่พอใจแล้ววันนี้
หนูชอบลูกเอื้อนตัวเองค่ะ
ถือว่าเอื้อนได้ดั่งใจแล้วถูกไหมลูก
ค่ะ
และอะไรที่คิดว่าทำไม่ได้ดีวันนี้ลูก
ตรงท่อนแรกอะค่ะ ตรงคำว่ารักลอยล่องว่าหนูยังออกไม่ดีค่ะ
มันไม่ได้ดั่งใจเนาะ
ค่ะ
แอบสังเกตดูในช่วงสั้นๆที่หนูมายืนบนเวทีลูก เหมือนว่าหนูเป็นคน เผลอคิดโดยไม่ตั้งใจ เหมือนเหมือนหัวใจแบกอะไรไว้อยู่ตลอดเวลา ยิ้มได้นิดหนึ่งก็เหมือนวกกลับไปสู่เรื่องที่หนูหนูกังวลนะลูก มันสะท้อนออกทางแววตาแล้วก็ มันทำให้เราดูหม่น ครูทราบว่าคุณแม่หรือใครนะครับที่บอกว่าเป็นเป็นไมเกรน
คุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นไมเกรนค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือคุณแม่จะมีอาการปวดหัวแล้วก็จะอาเจียนนะคะ
อืมอืม
เมื่อก่อนคุณแม่ทำงานโรงพยาบาลค่ะ แล้ว ต้องทำบัญชีคนเดียวอะค่ะ แล้วก็เลิกงานดึก แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกปีเลยอะค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าไม่รักษาอะค่ะ ก็ต้องฉีดมอร์ฟีนนะคะ
ถึงวันนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าตอนนี้แม่ยังไม่ได้ฉีดมอร์ฟีนนะคะ คือแม่ลาออกจากงานมาแล้วค่ะ
ก็เลยต้องลาออก
ใช่ค่ะ
แล้วยังปวดหัวอยู่ไหมครับ
ยังปวดหัวอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ปวดมากแบบตอนที่ทำงานค่ะ
แต่แม่ก็ไม่ได้ทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ทำงานค่ะ
หนูอยากพูดอะไรกับคุณแม่ไหมครับ
ค่ะก็ครั้งที่แล้วนะคะหนูมารายการนี้หนูก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบมาถึงครั้งนี้นะคะแต่คราวนี้หนูก็ทำได้แล้วหนูก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้หนูร้องเพลงลูกทุ่งค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นตอนลูกสาวร้องเนี่ยคุณแม่น้ำตาคลอเลยนะ มันเป็นไงครับความรู้สึกลึกๆข้างใน
อืม ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ว่าลูกมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยด้วยแบบ
อืม
ความพยายามของเขาแล้วก็เราก็คอยเป็นกำลังใจให้เขาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ครับ
คือเขาก็เป็นห่วงเราอะค่ะค่ะเขาก็เลยแบบเหมือนมีความพยายามมากขึ้นค่ะ
อืม อืม
ฟังพิสุก่อนครับ การร้องของน้องเป็นยังไงครับ
นานาลูก พี่สุขออวยพรให้คุณแม่หายเร็วๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันทรมานนะเวลาปวดหัว จริงๆนานาเป็นเด็กที่ร้องเพลงเก่งมากนะ ร้องเป็นร้องเก่งและเสียงก็เพราะมาก แต่ด้วยด้วยธรรมชาติของหนูเป็นคนที่จริงจัง ดูจากการพูด ความตั้งใจจริง มันก็เลยส่งผลถึงเวลาร้องเพลงหนูก็ตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้น การตั้งใจ เป็นเป็นเรื่องดีนะลูกแต่ว่าเวลาร้องเพลงถ้าตั้งใจเกินเนี่ย พอตั้งใจเกินมันมีมันทำให้เพลงแข็ง แล้วที่หนูบอกว่าหนูพอใจกับการเก็บลูกเอื้อนได้ทั้งหมด
อืมอืม
นั่นแหละมันคือความตั้งใจหนูโฟกัสที่เทคนิคลูก จริงๆไม่ต้องขนาดนั้นลูกการเก็บได้ เก็บได้หมด แต่อารมณ์เพลงไม่เกิดแล้วมันทำให้ตัวเราไม่สวยด้วย ตอนที่หนูยังไม่ร้องเนี่ยหนูดูสวยมากใสน่ารักมากแต่พอเข้าโหมดร้องปุ๊บเนี่ย ตาแข็งหน้าหนูไปหมดเลยลูกหน้าดุหมดเลยลูก มันไม่ผ่อนคลาย ความตั้งใจมุ่งมั่นว่าฉันจะต้องเอื้อนตรงนี้ให้ได้โค้งตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องให้ถึง อยากให้หนูปรับใหม่เข้าใจใหม่ลูก บางคนไม่ได้เอื้อนเก็บรายละเอียดได้ขนาดนั้นด้วยซ้ำไป แม้แต่พี่สุเองฟังเยอะๆลูกต้องฟังเยอะๆไม่ต้องไปห่วงเทคนิคอะไรมากนะลูกนะฟังต้นฉบับเขาเยอะๆแล้วก็ ลองลองทำความเข้าใจดูเพราะว่าต้นทุนแบบหนู โอ้ยยังไปได้อีกไกลเลยลูกนะครบมากๆเลย ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่โน้ตครับ
คุณแม่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับตัวเลขก็ทำให้ปวดหัวเนาะคิดนู่นคิดนี่นะความสำเร็จของลูกนี่แหละลูก จะทำให้คุณแม่ หายเรื่องปวดหัว เรื่องไมเกรน ส่วนเรื่องการร้องเพลงลูกเมื่อกี้คุณสุนารีก็พูดไปแล้วลุงโน้ตเสริมอีกนิดเทคนิคการร้องเพลงด้วยการใช้ไมค์ไปอื้อๆที่จมูกกันทุกท่อนของหางเสียงลูกเอื้อนเลยหนูดันไมค์ไปอื้อไม่จำเป็นเลยหนูลองไปฝึกร้องนี่ หนูหนูลองไปดูตัวเองอันนี้อันนี้ที่บอกไม่ใช่เพื่อเป็นการไม่ชอบหนูนะ ลุงโน้ตชอบใบหน้าหนูเวลาไม่ร้องอย่างพี่สุบอกอะ เวลาหนูร้องแล้วเวลาหนูเล่นไมค์มันทำให้ความสวยความเพราะของเพลงหายไป หนูลองคิดทบทวนดูดีๆนะหนูเข้าไปรอบลึกๆนะไปเจอคนร้องเพราะๆกว่าเดี๋ยวหนูจะสู้เขาไม่ได้ เป็นห่วงลูก นะลูกนะ โชคดีลูก
ขอบคุณค่ะ
พร้อมกันครับ
พร้อมกันเลยครับ
ครับ
ผ่านครับ
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณแม่หายจากเจ็บไข้ได้ป่วยนะลูก
อ้าวกอดคุณแม่เลยกอดแน่นๆเลยลูก
ใจมากเลยลูกอือหือ
คุณแม่อยากบอกอะไรลูกสาวไหมตอนที่คุณหนูร้องเนี่ยคุณแม่น้ำตาคลอเลยนะ อ้าวคุณแม่บอกลูกสาวหน่อยเขายืนอยู่ตรงนี้แล้ว บอกเลยครับ
แม่ดีใจมากเลยลูกที่หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้
อืมแล้วลูกสาวอยากบอกอะไรแม่ไหมครับ
ค่ะ หนูก็รักแม่ค่ะ
เออ
แม่รักหนูลูกอืมรักหนูที่สุดในโลกเลยค่ะ
<laughs>
ความรู้สึกและคำพูดของน้องนานาในวันนี้ ก็เปรียบเสมือนยาชั้นดีที่จะทำให้คุณแม่ของหนูมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงอย่างแน่นอนครับ